สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ พี เอ็ม AppleMan วันนี้เราจะมาพูดถึงนัดสเปอร์เปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม วันนี้แมนซิตี้เล่นเหมือนแบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง มั้งนะ ก็โกก็จะเป็นเอเดสันแบ็กซ้ายแบ็กขวามีกวาดิโอ แบ็กขวามีมาเทอุสนูเนส comeback แล้วก็เซนเตอร์มีรูเบนเดียสและก็คูซานอฟนะ ส่วนกองกลางสองคนมีโควาซิชนิโก้กอนซาเลสกลางรุกก็จะเป็นโอมามามุสนะ ส่วนปีกสองข้างมีเจเรมี่โดกูและซาวินโยกองหน้าเป็น Erling Haaland เริ่มเกมเลยนะ วันนี้แมนซิตี้ก็ทำได้ดีนะในครึ่งแรกแบบว่านาทีที่ หก นะ นูเนสเนี่ยก็เปิดเข้ามาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็ยิง จ่อๆแบบจะไปติดเซฟวิคาริโอแต่เมื่อยิงไม่เข้าแต่ก็เป็นสัญญาณอันดีนะที่ทำให้แมนซิตี้ นาทีที่ สิบเอ็ด ต่อมานิโก้กอนซาเลสก็ส่งให้โดกูโดกูเปิดเลียดเข้ามาให้ฮาแลนด์แล้วก็ยิงเข้าไปเป็น ศูนย์ต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นำแล้ว นาทีที่ ยี่สิบ โดกูก็ได้ส่อง แต่ก็ ไม่ได้อะมันเบาอะและนาทีที่ ยี่สิบหก โดกูส่งเข้ากลางแล้วแล้วซาวินโยโล่งๆเดี่ยวๆ ยิงข้ามคานซาวินโยต้องถ้าปรับตรงนี้ได้นะจะ perfect มากสำหรับซาวินโยนะ มาถึงนาทีที่ ยี่สิบเก้า ใครส่งโดกูเหมือนเดิม ส่งให้ฮาแลนด์ก็ยิงติดเซฟไปโคตรเซฟอะโกแบบโกสเปอร์เซฟจัดอะครึ่งหลังก็มีแบบซาวินโยยิงติดฮาแลนด์ยิงติดเซฟโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นมันไม่มีอะไรเลยครึ่งหลังแบบต้องไปคุยหลังเกมว่ามันเป็นไงครึ่งหลัง ก็จบเกมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะสเปอร์ก็เกือบได้แมนซีก็จะได้ก็ไม่ได้ครึ่งหลังนี่เละเทะเลย มาพูดถึงหลังเกมกัน ลูกสุดท้ายที่ฮาแลนด์ยิงเนี่ยแฮนด์ตรงไหน วี เอ อาร์ มันดูยังไงเนี่ย วี เอ อาร์ เนี่ยคือบอลไปโดนอะไรดันดันโซ่ มือดันโซ่ แล้วก็มุมกล้องมันเหมือนแขนฮาแลนด์ไปโดน แต่ว่ามันไม่โดนไง ถ้า วี เอ อาร์ ตรวจเช็คว่าแฮนด์จริงก็คือควรได้จุดโทษอะแต่ก็ไม่ได้นะ ก็จบเกมไปแบบเนี้ยไม่รู้ว่าทำทำไมนะกรรมการ มาพูดถึงครึ่งแรกนะ ครึ่งแรกแมนซีเล่นดีนะ ดีเลยแหละ มันเกมบุกดีแต่ใช้โอกาสเปลืองมากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปลืองแบบว่าเข้าทำหลายรอบมาก ยิงออกติดเซฟ ยิงออกติดเซฟแบบลูกที่ควรได้ก็มาจากซาวินโยแหละ แต่ก็ซาวินโยทำไม่ได้ มันก็เลยอึดอัดในช่วงครึ่งหลัง ยิ่งครึ่งหลังนี่แล้วใหญ่ ครึ่งหลังสเปอร์เหมือนโดนเคาะมาแล้ว โค้ชสเปอร์เคาะมาแล้วว่าเอามันซะ มันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วแมนซีโค้ชสเปอร์บอกเอามันซะ ก็นั่นแหละ ก็โดนบุกยับเลยนะสำหรับครึ่งหลังดูไปเครียดไปแบบหัวใจจะวายแบบว่าบุกเอาสเปอร์บุกเอาบุกเอาบุกเอา ตอนซอนยังไม่ลงก็แบบก็บุกได้แล้วอ่ะและเห็นซอนลงมาวอร์มอ่ะคือแบบโดนแน่ซอนคูโลเซฟกี้โอ้ยโดนแน่ แต่ดีที่ไม่โดน มีคูซานอฟวันนี้เล่นดีมาก แล้วก็เอเดสันเซฟดีมาก มีซอนหลุดเดี่ยวไปยิง แต่ก็ติดเอเดสันแบบว่ายิงจอๆแต่ติดเซฟเอเดสันไม่ได้เห็นได้ง่ายนะว่าเอเดสันจะเซฟขนาดนี้พูดถึงคนที่เล่นดีวันนี้ก็มันจะมีคูซานอฟนะ ที่เล่นดีมากๆ ตัดบอลได้ดีแบบดักหลังแบบดีหมดอะสำหรับคูซานอฟอายุ ยี่สิบ ที่แบบยืนคู่กับดีอาร์คือแน่นปึกแน่นจริง แบบแข็งแกร่งพอๆกันเลยสำหรับคูซานอฟกับดีอาร์ส่วนแบ็คขวาอย่างมาเทอุสนูเนสนัดนี้ขยันเวอร์ขยันมาก มีเสียบอลบางจังหวะไม่เป็นไร แต่ขยันมากวิ่งเร็วด้วยไม่มีมีจังหวะแบบบังบอลด้วยนะบังบอลแบบลิโก้แต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้นะสำหรับมาชุดโนเนสในวันนี้แบ็คขวากวาดิโอแจ่มตัวนี้แจ่มเกมรับดีมากเลยวันนี้นะนัดนี้เกมรับดีเกมบุกก็ไม่ค่อยบุกมากแต่ดีวันนี้กวาดิโอคือเล่นลงทุกแมตช์เล่นเล่นดีมากส่วนโควาซิชวันนี้เล่นเป็นกลางรับเลยนะนิโก้ไปขึ้นไปหน่อยหน่อยนึงทำให้กลางรับก็กลายเป็นโควาซิชแทนนิโก้ก็ไม่มีก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่มีในครึ่งหลังอะคือแบบผ่านกองกลางง่ายมากสำหรับสเปอร์นะถึงกองหลังเร็วมากกองกลางตัดเกมไม่มีวันนี้นิโก้เล่นไม่ค่อยออกส่วนมามุดยิ่งเล่นไม่ออกเข้าไปใหญ่ทำไมกันนะอันนี้ไม่รู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยทำไมวันนี้มามุดเล่นไม่ออกเลยและก็มาถึงโดกูจิตจ้าตั้งแต่นัดลิเวอร์พูลแล้วก็ทำได้ดีมาถึงในนัดนี้ด้วยนะได้แอสซิสต์ด้วยสำหรับโดกูแต่ช่วงท้ายเกมก็จะเห็นว่าเขาเริ่มแผ่วๆเพราะว่าเหนื่อยอ่ะวิ่งทั้งเกมอ่ะแต่วิ่งได้ถึงนาทีเขาไปเหนื่อยนาทีที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบอ่ะก็แสดงว่าก็ฟิตอยู่นะส่วนซาวินโยจังหวะสุดท้ายยังจังหวะเดียวเลยห่วงบอลไปหน่อยวันนี้ยิงเอายิงเอายิงเบายิงออกเลี้ยงดีและหาช่องดีและ ดึงจังหวะดีและเหลือจังหวะสุดท้ายพอๆกันกับโดกูแต่วันนี้โดกูมีแอสซิสต์ไงส่วนฮาแลนด์เสียดายไม่ได้สองลูกได้แค่ลูกเดียวนะก็ไปยิงลูกแรกแบบบอลเข้าถึงตัวแล้วแต่ว่ายิงแบบเหนือชั้นอ่ะก็เลยเข้าไปส่วนลูกสองก็เหนือชั้นเข้าไปอีกเน้อทำไมเนี่ยส่วนลูกสองก็เหนือชั้นเข้าไปอีกก็ยิงแบบชิ่งกับโฟเดนอ่ะไม่งั้นโฟเดนได้แอสซิสต์แล้วนั่นก็ชิ่งกับโฟเดนไปบอลไต่แขนดานโซมาถึงฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็ล็อกยิงเข้าไปแต่ล้ำหน้าอย่างเซ็งข้อเสียของแมนซีวันนี้ก็ช่วงครึ่งหลังเป็นอะไรไม่รู้เหมือนแบบเป็นเหมือนเกมฟุตบอลจริงๆนะที่แบบว่าไม่ได้ก็โดนอะแต่วันนี้ไม่โดนไงคือจังหวะได้มันเยอะแล้วแต่เกือบโดนครึ่งหลังเล่นแผ่วกันมากสำหรับแมนซีเหมือนแบบเหมือนแบบไม่เข้ากันนะอืมเหมือนไม่ทันจังหวะกันนะตอนนี้เหมือนครึ่งแรกก็เหมือนกันมันส่งเผื่อส่งเกินส่งสั้นมันมันเหมือนยังไม่เข้ากันนะสำหรับชุดเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายที่ดีแต่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไงสำหรับทั้ง line up เนี่ยคือถ้าเล่นรู้ใจกันมากกว่านี้อาจจะโหดกว่านี้แน่นอนตอนนี้เหมือนแบบส่งขาดขาดกันเกินไม่เข้าใจกันเยอะไปหน่อยนะส่วนสเปอร์สเปอร์ผมไม่ไม่ค่อยได้ดูนะเพิ่งรู้ว่าฟอร์มก็ ประมาณแมนซิเลยฟอร์มของสเปอร์ครึ่งแรกคือสเปอร์ไม่เอาอะไรเลยแบบมันส่งส่งไม่ตรงอ่ะขึ้นหน้าแบบกองหลังเหมือนโลกโลกอะแบบส่งพลาดลื่นบ้างวันนี้คนลื่นเต็มเลยนะในพื้นสนามสเปอร์เนี่ยกองหลังลื่นลงติดขึ้นบอลไม่ได้คือเหมือนเห็นกลับด้านสำหรับแมนซิที่แพ้ติดกันอะเป็นสเปอร์แบบว่าขึ้นบอลยากๆอะแบบนั้นเลยใช่เลยทำให้สเปอร์ก็เล่นยากนะสำหรับส่วนซอนไม่รู้ทำไมเขาเป็นสำรองคูโลเซฟกี้เป็นสำรองเหมือนเอาเด็กลงนะสำหรับสเปอร์ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะใครรู้ก็ช่วยบอกทีนั่นแหละแต่ครึ่งหลังสเปอร์พลิกขั้วเลยกล้าเล่นไม่ ยึกยักและไม่โลกแล้วแบบส่งส่งหรือแมนซีแผ่วก็ไม่รู้อะสองทีมนี้รู้สึกฝีมือใกล้ๆกันเลยสเปอร์กับแมนซีจบเกมนี้ไปสำหรับเกมสเปอร์เปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลงคลิปเช้าก็คอมผมพังนะก็เพิ่ง ซ่อมมา ก็เดี๋ยวดูกันว่าผมจะลงคลิปตอนไหน อาจจะอาจจะสองสามวันลงอาจจะช้าหน่อย แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะสำหรับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วย ใครคิดเห็นไงคอมเมนต์มาได้ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย